สวัสดีค่ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้แพทก็มีคลิปวิดีโอมาฝากสาวๆกันอีกเช่นเคยนะคะ แต่ว่าสำหรับวันนี้เนี่ยแพทก็มีรีวิวนะคะ เป็นรีวิวไม่ใช่เครื่องสำอางนะคะ ไม่ใช่ beauty products แต่อย่างใดแต่ว่าจะเป็นกระเป๋านั่นเองนะคะ ซึ่งช่วงนี้ก็แบบเป็นช่วงที่ทุกคนกำลังเปิดเทอมนะคะ โรงเรียนเปิดหลาย ๆ อย่างนะ ก็คิดว่าหลาย ๆ คนนะคะ ก็น่าจะกำลังตามหากระเป๋าที่เราจะใช้ไปโรงเรียนไปมหาลัยนะคะ หรือไม่ก็ใช้ไปทำงานก็ได้นะคะ ก็ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยแพทเจอกระเป๋าอยู่ สอง ใบนั่นเองนะคะ ซึ่งมาจากแบรนด์เดียวกันเลย ก็คือแบรนด์โดนัทนั่นเองนะคะ แล้วก็คิดว่ามันแบบมันน่ารักมาก ๆ แล้วก็มันแบบ มันสามารถใช้ได้ทุกสถานการณ์นะคะ ไม่ว่าจะไปเที่ยวไปเรียนหรือไปทำงานนะคะแพทก็เลยจะนำมารีวิวแล้วก็แนะนำให้สาวๆกันในวันนี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้แพทก็มีรีวิว สอง ใบนะคะ ซึ่งเป็นกระเป๋ารุ่นเดียวกันนะคะ จากแบรนด์โดนัทแต่ว่าคนละไซส์นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าจะหน้าตาเป็นยังไงค่ะ จากใบแรกกันก่อนเลยนะคะ ใบนี้เป็นใบเล็กนั่นเองนะคะเป็นขนาดของกระเป๋าใบนี้นะคะเขาก็อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า นะคะ คูณ เก้า แล้วก็คูณ สามสิบ นั่นเองนะคะแบบเป็นไซส์ที่แบบกำลังดีเลยนะ สามารถใส่ของได้วันที่เราไปเรียนแบบไม่ต้องพกอะไรเยอะมากนะคะ แค่สมุดโน้ตอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถใส่เข้าไปในนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ชอบตั้งแต่ทีแรกที่เห็นเลย เพราะว่ามันน่ารักมากดูสีดีมันจะเป็นสีแบบสีคล้ายๆ สีเผือกป้าสีม่วงแบบม่วงน่ารักนะคะ ตัดกับสีชมพูอ่อนๆแบบนี้ ซึ่งแบบน่ารักมากๆนะคะ ส่วนตรงแบบ detail ต่างๆเนี่ยก็จะเป็นสีครีม ซึ่งแบบสามสีนี้เป็นอะไรที่แบบเข้ากันได้ดีมากๆเลยนะคะสำหรับจุดเด่นของกระเป๋าตัวนี้นะคะเขาก็ผลิตจากไนลอนที่มีเนื้อละเอียดมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะสามารถกันน้ำได้เลยนะคะ เหมาะสำหรับหน้าฝนที่กำลังจะมาถึงนะคะ ซึ่งแบบช่วงนี้ก็เริ่มฝนตกแล้วเนาะบางทีเราถือกระเป๋าที่แบบมันไม่กันน้ำก็ทำให้กระดาษหรือว่าชีทแล้วก็ของที่เราใส่ในกระเป๋าเนี่ยมันเปียกได้นะคะ ถ้าเกิดเราใช้กระเป๋าที่มันมีความกันน้ำเนี่ยมันก็จะช่วยแบบ protect ของที่อยู่ในกระเป๋าเรานะคะ อย่างเช่นพวกอย่างบางคนใส่ iPad ใส่อะไรเข้าไปในนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามันเปียกน้ำก็คงจะไม่ดีใช่ไหมคะ ถ้าเกิดเราใช้อะไรที่มันกันน้ำมันก็จะช่วย protect ทุกอย่างที่อยู่ในกระเป๋าเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะคะ หรือว่ากระดาษชีทหรือว่าใบงานอะไรต่างๆนะคะ ก็ต้องการแบบการ protect ใช่ไหมถ้าเกิดเปียกน้ำก็คงจะไม่ใช่สิ่งที่ดีนะคะ จากตัวกระเป๋าเนี่ยที่จะทำจากไนลอนแล้วนะคะ ตรงอะไหล่ต่างๆนะคะ อย่างเช่นบริเวณตรงนี้นะคะ หรือว่ากระดุมที่ติดตรงนี้เนี่ยเขาก็ผลิตจากหนังแท้ทั้งหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นรับรองได้เลยว่ามันทนทานมากๆนะคะ ไม่ใช่หนังเทียมมันจะไม่ลอกไม่หลุดอะไรนะคะ คือแพทเป็นคนหนึ่งที่แบบซื้อกระเป๋าค่อนข้างเยอะนะ ถ้าเกิดใครตามแพทมาตั้งแต่แรกๆอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะเห็นว่าแบบเออมีเป็นคนที่เปลี่ยนกระเป๋าค่อนข้างบ่อยนะคะ ก็บางทีก็ใช้ที่เป็นหนังเทียมบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีหลุดลอกบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอะไรที่เป็นหนังแท้เนี่ยเรารับรองได้เลยนะว่ามันจะแบบอยู่ทนอยู่นานกับเรามากๆเลยอะเรามาดูด้านในกระเป๋าบ้างดีกว่านะคะสำหรับกระเป๋าใบนี้นะคะเขาก็แบ่งเป็นสอง part หลักๆนะคะ ก็คือช่องเล็กด้านหน้าแล้วก็ช่องใหญ่ด้านหลังนะคะสำหรับช่องเล็กด้านหน้าเนี่ยเขาก็มีแบบ มี secure ไว้อย่างดีเลยนะ ก็คือเป็นกระดุมแบบนี้นะคะ เขาก็จะเปิดอย่างนี้จากข้างล่างนะคะนะคะ ก็เปิดออกมาได้แล้ว คือแบบตอนแรกแพทก็งงอยู่ว่า เอ๊ะ มันเปิดยังไงนะคะ สรุปมันเป็นกระดุม คือแบบแกะง่ายมากสองข้างนะคะ ก็เปิดออกมาอย่างนี้นะคะ ส่วนข้างหน้าเนี่ยเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย คือมันจะเป็นช่องเล็กๆนะคะ สามารถใส่ของจุกจิกอย่างเช่นโทรศัพท์มือถือหรืออะไรแบบเล็กๆน้อยๆ กิ๊บดำยางรัดผมอะไรเงี้ย ก็ใส่ไว้ในนี้ได้นะคะ มันจะได้หยิบสะดวกนะคะ เพราะว่ามันอยู่ด้านหน้าเนาะช่องใหญ่นะคะ เขาก็ไม่ได้มีแค่ช่องเดียวนะคะ ด้านในเนี่ยเขายังแบ่งแบบเป็นหลายๆช่องนะสำหรับที่เราจะแยกสิ่งของให้แบบเป็นระเบียบได้นะคะ เนี่ยคือช่องแบบช่องเยอะมาก แพทเป็นคนที่ชอบกระเป๋าช่องเยอะๆ เพราะว่าชอบจัดเรียงของแบบเป็นที่ต่างๆไง เออ ก็เลยแบบชอบอะไรที่แบบช่องเยอะๆนะคะ อันนี้ช่องเยอะสะใจมาก ดูนะคะ ด้านในนี่ก็จะมีช่องหนึ่งไว้แบบสามารถใส่กระดาษใส่อะไรได้นะคะ เป็นแยกช่องแบบนี้ ส่วนฝั่งนี้นี่ช่องเยอะมากเลยนะคะ เราก็สามารถใส่พวกของจุกจิกนะคะ มีซิปให้ด้วยนี่ พวกของที่อาจจะสำคัญหรือว่ามีค่าต่างๆนะคะ ก็ใส่ในช่องที่เป็นซิปไว้นะ จะได้ไม่หล่นหายนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบยางๆอ่ะ ก็ใส่ลิปสติก ใส่แป้งอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ หรือไม่ก็พวกปากกาดินสออะไรอย่างงี้เนาะ ยังไม่หมดนะคะ ส่วนด้านข้างทั้งสองข้างเลยด้านในนะ ก็จะมีเป็นช่องแบบอย่างนี้ไว้เหมือนกันนะคะ นี่เป็นแบบยางๆ ซึ่งเราก็สามารถใส่ของเข้าไปได้นะคะ แล้วก็ข้างๆนะคะ ก็จะมีช่องเล็กๆแบบนี้ ซึ่งเราเสียบพวกร่มเสียบอะไรได้เหมือนกันนะคะ ที่ข้างนอกนะคะ เขาจะทำจากไนลอนที่แบบอย่างดีแล้วนะ ด้านในเขาก็บุผ้าไว้แบบอย่างดีเลย คือแบบรู้เลยว่าซื้อมาแล้วแบบใช้ได้นานมากๆแน่ๆ เพราะว่ามันดูทนมากนะคะ แล้วก็คุณภาพของวัสดุที่เขาใช้เนี่ยก็ดีมากๆเลยนะคะ นอกจากที่เขาจะช่องเยอะมากๆนะคะ ตรงก้นกระเป๋าเนี่ยค่ะ เขามีแบบมีความกว้างค่อนข้างจะเยอะนะ คือมันใส่ของได้เยอะมาก คือบางกระเป๋าบางอันมันจะแบบความกว้างของกระเป๋ามันจะแบบแค่นิดเดียวทำให้เราใส่ของได้น้อยใช่ไหม แต่อันนี้มันค่อนข้างใหญ่เลยนะคะ ทำให้เราสามารถใส่ของได้เยอะไม่ว่าจะเป็นกระดาษอะไรต่างๆนะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยสามารถใส่ iPad ได้ แล้วก็ใส่กระดาษที่เป็น เอ สี่ ได้เช่นกันนะคะ ก็คือแบบโอเคมากสำหรับการไปเที่ยวไปทำงานหรือไปโรงเรียนนะคะ คือแบบโอเคมากสำหรับใบนี้ แล้วก็คือแบบสีมันน่ารักมากนะคะ แล้วก็แพทชอบมากเลย มันเป็นอะไรที่แบบฟรุ้งฟริ้งเหมาะกับแพทมากนะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้มีแค่สีเดียวนะคะ เขามีให้เลือกหลากหลายสีมากๆเลยนะคะ สาวๆก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะคะ ที่ช็อปของเขานะคะ เดี๋ยวแพทจะทิ้งชื่อของช็อปเขาไว้ข้างล่างทั้งหมดเลยนะคะ มีทั้งใน LOFT นะคะ ที่สยามพารากอนตรงโซน Betrend แล้วก็มีแบบเป็นช็อปของเขาต่างหากอีกหลายที่เลยนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูกันได้เนาะ มีสีให้เลือกแบบเยอะมากนะคะ แล้วก็ซิปลืมพูดถึงซิป ซิปลื่นมาก แบบบางกระเป๋าบางยี่ห้อใช่ไหมแพทเคยใช้แบบรูดไม่ไปแล้วเหมือนแบบใช้ที่แรกก็เหมือนจะซิปแตกอะไรเงี้ยแต่อันนี้ไม่เป็นเลยคือมันสามารถรูดขึ้นรูดลงได้แบบง่ายดายมากๆเลยนะคะแล้วก็ซิปแพทเป็นคนหนึ่งที่ชอบกระเป๋าที่มีซิปสองหัวนะคะไม่ชอบที่มันเป็นหัวเดียวแบบรอบๆแล้วอันนี้เนี่ยก็เป็นสองหัวเหมือนกันก็คือการที่เรามีซิปสองหัวเราสามารถรูดได้เร็วขึ้นแล้วเหมือนกับ ไม่รู้ดิชอบมากกว่าเหมือนสะดวกต่อการใช้งานมากกว่านะคะด้านหลังนะคะ ตรงที่เป็นสายสะพายเนี่ยเขาก็สามารถปรับได้หลายระดับนะคะ ไม่ว่าเราจะตัวเล็กหรือว่าตัวสูงนะคะ ก็สามารถปรับให้เข้ากับเราได้นะไม่ได้เป็นแบบเอ่อ fix นะคะ ก็เหมาะสำหรับทุกคนทุกวัยจริง ๆนะคะ ส่วนตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดใครไม่อยากสะพายเป้ใช่ไหมอยากถือก็สามารถถือได้นะคะ เพราะตรงนี้ก็มีหูหิ้วแล้วก็ตรงนี้เนี่ยมีตัวล็อกนะคะ ที่จะสามารถล็อกสาย สอง อันเนี่ยเข้าด้วยกันนะคะทำให้เราหิ้วได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะสำหรับกระเป๋าเป้ใบนี้นะคะเขาก็ราคาไม่แพงเลยนะคะ อยู่ที่ สองพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ก็คือเป็นราคาที่แบบแพทคิดว่าถูกมากๆสำหรับคุณภาพที่ดีขนาดนี้นะคะ ก็หลายคนก็อาจจะคิดว่ามันแอบสูงนิดนึงใช่ไหม สองพัน สำหรับกระเป๋าใบหนึ่งเอาจริงๆมันก็แอบสูงนิดนึง แต่ว่าสำหรับคุณภาพเท่าที่แพทดูแล้วเนี่ยแพทคิดว่ามันคุ้มมากๆ แล้วก็มันแบบคุณภาพเกินราคาอีกอะ่ะ ก็เลยแบบเออรู้สึกว่าชอบมากๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาก็นำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นด้วยนะคะ ก็เลยฉะนั้นเนี่ยราคา สองพันสามร้อยห้าสิบ บาท ก็เลยเป็นอะไรที่แบบไม่แพงเลยนะคะสำหรับตัวนี้ นอกจากที่ตัวนี้จะเหมาะสำหรับการถือไปโรงเรียนถือไปมหาลัยนะคะ หรือว่าถือไปทำงานแล้วเนี่ยแพทคิดว่ามันเหมาะมากสำหรับการที่เราจะถือไปเที่ยวในที่ต่างๆนะคะ แพทเป็นคนหนึ่งที่เที่ยวต่างประเทศนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาไปเที่ยวทีไรแพทจะใช้กระเป๋าเป้เพราะว่ามันถือง่ายกว่ากระเป๋าที่สะพายข้างแล้วก็สามารถจุของได้เยอะนะคะ เวลาเที่ยวต่างประเทศเราก็จะมีของเยอะกว่า เวลาเราแบบอยู่กรุงเทพอยู่ที่บ้านใช่ไหมกระเป๋าเป้ก็เลยเป็นทางเลือกหนึ่งที่แพทใช้เวลาไปเที่ยวนะคะ แล้วก็อันนี้แพทคิดว่าน่าจะเป็นใบต่อไปที่จะได้ไปเที่ยวกับแพทนะคะ เพราะว่ามันน่ารักแล้วก็แบบไม่รู้ดิคือแบบใส่ของได้เยอะนะคะ แล้วก็เวลาสะพายเนี่ยไม่เจ็บไหล่ด้วยนะคะ ถ้าเกิดเราสะพายข้างเดียวบางทีมันก็จะแบบเจ็บใช่ไหมแต่อันนี้มันเป็นกระเป๋าเป้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราสะพายไปเที่ยวหรือว่าเดินนานๆเนี่ยมันก็จะไม่ทำให้เรารู้สึกเมื่อยไหล่แต่อย่างใดเลยนะคะมาถึงอีกใบหนึ่งกันบ้างนะคะ ใบนี้ก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ ตัวนี้ก็สามารถใส่พวกเสื้อผ้าใส่ของอะไรได้เยอะกว่าใบที่แล้วนะคะ เดี๋ยวจะเทียบขนาดไซส์ให้ดูนะคะนี่ ของไซส์ของใบใหญ่เนี่ยมันก็จะใหญ่กว่าใบเล็กขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะทำให้เราสามารถใส่ของได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ เอาจริงๆนะดีไซน์ทุกอย่างกับคุณสมบัติของสองตัวนี้เหมือนกันเลยนะคะ ต่างกันแค่ไซส์นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะแบบสีแบบครึ้มๆขึ้นมาหน่อยนะจะกระเป๋าใบนี้นะคะเขาก็ผลิตจากไนลอนที่มีคุณภาพดีมากๆเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็สามารถกันน้ำได้เหมือนกันเลยเหมือนกับตัวเล็กเลยนะคะ แล้วก็ขนาดของเขานะคะก็จะใหญ่ขึ้นมานะอยู่ที่ ยี่สิบแปด นะคะคูณสิบเอ็ด แล้วก็คูณ สามสิบแปด เซนนั่นเองนะคะ คือแบบใหญ่มากแล้วก็สามารถใส่พวกเอกสารกระดาษ เอ สี่ โน้ตบุ๊กอะไรได้ด้วยนะคะแบบตัวอะไหล่ก็จะเป็นหนังแท้เหมือนของใบเล็กเลยนะคะ คือแบบทุกอย่างแทบจะเหมือนกันหมดต่างกันที่ไซส์เนาะแล้วก็ด้านในนะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู ด้านในคือแบบใหญ่มากแล้วใส่ของได้แบบเยอะมากๆจริงๆนะคะก็คือแบบมันมีความใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่ามาก คือแบบสามารถใส่โน้ตบุ๊กใส่ชีทเรียนใส่แบบพวกแฟ้มอะไรอย่างเงี้ยได้แบบหลายอันมากๆ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะนี่แพทมีแฟ้มมาด้วยนะคะ นี่เป็นแฟ้มที่แพทใช้เรียนปกตินะ ก็สามารถใส่เข้ามาในนี้ได้ด้วย เดี๋ยวจะใส่ให้ดู นี่นะคะ พอดีเลยอะ เนี่ย เราก็สามารถปิดได้นะคะ แล้วไม่ได้ใส่ได้แค่แฟ้มเดียวนะ ถ้าเกิดใครแบบเรียนหนักมากๆหนังสือเยอะเนี่ยมันความหนาของกระเป๋าอะตรงเนี้ยบริเวณเนี้ยคือมันมีความกว้างเยอะมาก มันสามารถใส่แฟ้มได้หลายอันมาก แล้วก็ใส่พวกเสื้อผ้าอะไรได้นะคะสำหรับใครที่แบบไปต่างจังหวัด สองสาม วันอะไรเงี้ยไม่ได้ของเยอะมาก ก็สามารถใช้เป้แบบนี้นะคะ ใส่ของไปก็ได้นะคะ แล้วก็ด้านในเหมือนใบเล็กอะคือช่องเยอะมาก สามารถแยกอะไรต่างๆได้มากมายเลยนะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะ ระหว่างสองใบนี้ก็คือสายสะพายด้านหลังนะคะสำหรับใบใหญ่เนี่ยคือเขาจะเป็นสายสะพายที่มีความเป็นฟองน้ำนิดนึง คือมันจะนิ่มนิดนึงนะคะ เพราะว่าด้วยความที่ว่ากระเป๋ามันไซส์ใหญ่กว่า แล้วก็เราอาจจะใส่ของเยอะกว่าใช่ไหมแล้วเขาก็จะทำสายสะพายข้างหลังเนี่ยให้เหมือนแบบเราสะพายแล้วสบายกว่านะคะ ก็จะมีความหนานิดนึงของสายนะคะ แล้วก็สามารถปรับได้ง่ายมากๆเลย ข้างก็มีที่ใส่ร่มที่ใส่น้ำอีกเหมือนกันนะคะสำหรับกระเป๋าใบใหญ่นะคะเขาก็จะราคาสูงขึ้นมาอีกแค่นิดเดียวเท่านั้นนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะที่แบบโอเครับได้อะคือแบบไซส์ใหญ่ขึ้นมาประมาณนึงเลยนะแล้วแพงกว่ากัน สองร้อย บาท ก็ถือว่าโอเคนะคะ แล้วก็แพทคิดว่าใบนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะอเนกประสงค์กว่านะสำหรับใครที่แบบพกของเยอะๆ หรือว่าไปเที่ยวต่างจังหวัดแบบวันสองวันอะไรอย่างเงี้ยบ่อยๆ ก็น่าจะเหมาะกับกระเป๋าแบบนี้มากกว่านะคะ แล้วใครที่แบบชอบไปเดินแคมปิ้งอะไรอย่างเงี้ยแพทคิดว่าใบนี้ก็สามารถเอาไปได้เหมือนกันนะคะ ก็เอาเป็นว่ามันสามารถทำได้ทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะใส่หนังสือไปเรียนไปทำงาน หรือไม่ก็แบบเอาไปเที่ยวใส่ของใส่เสื้อผ้าอะไรอย่างงี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ คืออเนกประสงค์มากๆเลยนะคะแพทได้บอกไปนะคะ ก็กระเป๋าทั้งสองรุ่นนี้เนี่ยเขามีขายนะคะ ทั้งในออนไลน์นะคะ แล้วก็มีช็อปของเขาตามพวกเซ็นทรัลสาขาต่างๆ แล้วก็ LOFT นะคะ Emquatier Siam paragon แล้วก็ห้างสรรพสินค้าชั้นนำแบบหลายที่มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวแพทจะทิ้งทุกอย่างทุกข้อมูลทุกอย่างนะคะ ไว้ใน description box ด้านล่างนะคะ ถ้าเกิดสาวๆสนใจหรือว่าอยากได้ช่องทางการสั่งซื้อเนี่ยก็สามารถกดลงไปดูได้เลยนะคะก็วันนี้นะคะมันก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็แพทหวังว่าทุกคนจะชื่นชอบรีวิวครั้งนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมไปซื้อกระเป๋ามาใช้ตามแพทด้วยนะคะ รับรองว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ บ๊ายบายค่ะ